นครห้วยหมาก 330 ไหล 375 พร้อม
นครห้วยหมากนะครับเฝ้ารุ่นได้รุ่นได้พี่น้องนครห้วยหมากครับลงแล้วคือของธิดาโพสีครับเวลา 220 วินาทีครับธิดาโพสีนครห้วยหมากนะครับ เป็นบังไฟทอสามราคา
330 ไหล 75
เออสามสิบเจ็ดสิบห้านะครับไปสามร้อยมานครห้วยหมากครับพร้อมแล้วขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ หลอดบอหลอดบอครับ เพราะว่าคนบังผมอยู่ ของใบบัวฟาร์มบ่ไหวดอกไฟเตี้ยหนักเลยหนักเลย
รพสตบ้านทิน 60 65 ต่อสายทะ
ลากลากมาอยู่ครับของนครห้วยหมากครับ
ตามคิวครับตามคิว
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้คนไหลกายควันบอกอาการบางนี้แล้วผมจะปล่อยหาย มันก็บินได้สุดได้เหยียดอยู่นะครับ นครห้วยหมากครับ เขายอดเขาข้อกำลังลากควนเจียวโจอยู่ หลากลากคนแม่ก็เริ่มเบนเริ่มมากันแล้วนครหัวมาครับ เบาได้อยู่แต่ก็อยากเห็นชัดอยู่เบิ่งไปก่อนเด้อเดี๋ยวมันสิคือครับ ราคามันก็บ่แม่นธรรมดาเกิบมันเห็นต่ำอยู่แต่ว่าหมวกมันสูง เบาได้อยู่เบาได้อยู่นครหัวบากมาบ้างต่อไป
รพสตบ้านทิน 65เอา60 65
ขอให้โชคดีครับรพสตบ้านถิ่นครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ปล่อยครับรพสต
ชนดาวเทียม 65 70 ถือสายรอ
ไปยึกยักยึกยักครับรพสตบ้านถิ่นนะครับ เบาอยู่แต่ว่าเบิ่งไปก่อนเด้อเพราะมันมาเบาอย่างเดียวมันสิพันโลดนะครับ เบิ่งกันไปดนๆครับที่ฝ่ามาจะใส่อีกมาเขาลากซองมันเนี่ยละเอาไปอีกรอพอสตบ้านถิ่นลากซองออกมา เป็นบังไฟไปออกล่มนุ่มมาหลายครับรอพอสตบ้านทีนเตลงแล้วครับของใบบัวฟาร์มครับเวลา 227 วินาที ยิงหัวไฟออกไปครับรอพอสตบ้านเทียน เอาหัวละเป็นตัวพิกวนพิกวนน้ำหนักอยู่ทั้งหัวคือเก่านะครับรอพอสตบ้านเทียน มาบ้างต่อไป
ชนดาวเทียม 65 70
ขอให้โชคดีครับชนดาวเทียมครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ชนดาวเทียม
แต่
ขามขามไป
แต่เออแต่บ่เอาซุปเปอร์เล็กบวกน้องไข่มุก 256 แผลเดียว
ขอให้โชคดีครับซุปเปอร์เล็กบอกน้องไข่มุกครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
โอ้เนมไทยอยู่เนี่ย
หนึ่งสองสามปล่อยครับซุปเปอร์เล็กบอกน้องไข่มุก
เอา
ช็อตช็อตมันจะขามไปบ้างไหมหนึ่งสองสามปล่อยครับ
เอาแน่ ไหว
คุณนับหลายเทียนสิช็อตวิผู้ช็อตเลย
ถือสายรอครับ สืบศักดิ์ต้นปาล์ม272 แผลเดียว
ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นกันนะครับบังเมินนะครับของ นครห้วยหมากนะครับซูเปอร์เล็กข้อเยอะอีกแล้วเล็กไอ้เล็ก
ถือสายรอครับ สืบศักดิ์ต้นปาล์ม272 แผลเดียว
โนมมายาวๆครับซูเปอร์เล็กเอาไปเด้อเปลงแล้วครับบั้งหมื่นครับของ นครห้วยหมากครับเวลา 395 วินาที มาบ้างต่อไป
ไอ้หนุ่มรถไถบวกทับทิมสยามหกสิบหกสิบห้า
ขอให้โชคดีครับไอ้หนุ่มรถไถครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ต่อไปไอ้หนุ่มรถไถซีซีแปดสิบแปดใช่ไหมมันมาสองคันรถไถ
จะเพิ่มปล่อยไหลด่ากันไหลคู่หลินมันสิงง ปล่อยบางไม่ขามไปก่อน เพียงสิบสบายสบายครับคนเลี้ยงหมู
อืมบอก
ขามไปบางไม่ก่อนมันสื่อคือกัน
เคยบ้านโนนเอา เคยบ้านโนนบวกเอาไม่บ่มีบวกหกห้าเจ็ดสิบ
มาเคยบ้านนวลครับ
หกสิบห้าเจ็ดสิบ
หกสิบห้าเจ็ดสิบเคยบ้านนวลครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ เตลุกแล้วครับของเคยหนองให้ครับเวลา 377 วินาทีครับเคยหนองให้ขึ้นนำอึงคาย ช่วงนี้กลับมาทราบมาบอกได้แล้วครับของ เมียจอมยุทธเมียจอมยุทธเปลงแล้วครับ คนเลี้ยงหมูครับเวลา 335 วินาทีครับคนเลี้ยงหมู
ถือสายรอครับ สิงห์ลังโซมอยู่ในสายครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
อยู่น้ำเรดาเปียกนั่นเป็นครับ เมียจอมยุทธอยู่น้ำเรดาอ้อยนี่เป็นครับของเสียขาวผู้ดู มาบ้างต่อไป
สิงห์ลำโทมในสายนะครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ขอให้โชคดี สิงห์ลำโสมครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าครับ สิงห์ลำโสมลงแล้วเปแล้วครับ เมียจอมยุทธครับเวลาสองร้อย
เอารถไถก่อน
เบิ่งพยาพรเบิ่งอยู่ไหมเออถึงโมต้องอันนี้ดอกสิออกใครดอกนะเวลา 273วินาทีครับ ของเมียจอมยุทธ
ออกจากกรรมการนะครับ
นุ่มรถไถเขาเบิ่งให้อยู่ มันเอียงไปหางรถเงี้ยครับ ของไอ้หนุ่มรถไถบวกหยังก็ล่ะ บวกทัพทีมสยาม มารถไถซื้อๆมาที่นี่มา
เอารถไถซื้อๆแปดสิบแปดสิบห้าหลายคันโพด
ขอให้โชคดีครับ รถไถซื้อๆครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ขออนุญาตประกาศครับ กองการบินแจ้งมาครับบั้งไฟที่สมัครแล้ว ก็จุดได้เท่าที่นี้นะครับ ท่านที่ล้างไว้ไม่ไม่รับสมัครอีกแล้วนะครับ การบินแจ้งมาครับ
เออเอามือมาได้แปดโมงแต่เขา
เปลงแล้วครับของไอ้หนุ่มรถไถบวก
ต่อสาย
ทัพทีมสยามครับเวลา 160 วินาที
น้องอัลฟาครับเจ็ดสิบ
เปลงแล้วครับเสียขาวผู้ดูครับเวลา 280 วินาทีครับเสียขาวผู้ดู
น้องอัลฟาครับเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเก้าต่อสายรอ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว อย่าอย่าลามมาอีกนะครับได้อบวิทยุการบินมันแจ้งมาแล้วครับ
มันเป็นน้ำสาเหตุบังนั่นแล้วบังปล่อยไปบังพอเขาปล่อยไปแล้วมันขึ้นอยุพี่ดอกมันโค้งมาพอดีเชียงบินบอกโค้งมาบอกโค้งมามันก็เลย
เอาเท่า
เขาเห็นทันทีมันก็โทรมาทันทีมันก็เบรกเลยนะเนาะบางสุดท้ายซื้อหยังก่อน
นุ่มรถไถซื้อๆ
เออนุ่มรถไถซื้อๆ
หลายคัน
นุ่มรถไถซื้อๆนะมึงบ่มีอะไรเอ
แปดสิบแปดสิบห้าได้ราคาเพิ่นน่ะ
หนุ่มรถไถแปดสิบแปดสิบห้ามาบ้างต่อไป
น้องอัลฟาเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเก้าพร้อม
ขอให้โชคดีน้องอันฟ้าครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องอันฟ้า
ถือสายรอครับซุปเปอร์แบ็กหกสิบหกสิบห้าธนพัฒน์เขยบ้านโนนแปดสิบเก้าสิบแลมโบ้เพชรเลตน้องอลิส
เคยบ้านโนนนะครับ ของเคยบ้านโนน เคยบ้านโนนนะครับ เคยบ้านโนน อันฟ้าไปอยู่ครับน้องอันฟ้านะครับ บัตรว่าสิพ่อได้จุด มีแต่ผู้อยากจุดเหตุจังไหนมันสิเลี้ยวกันมาที่นี่ลงแล้วครับของหนุ่มมันโนนครับเวลา 253 วินาที มาบังต่อไป
ซุปเปอร์แบงค์หกสิบหกสิบห้า
ซุปเปอร์แบงค์หกสิบหกสิบห้าพร้อมแล้วครับหนึ่งสองสามไปครับซุปเปอร์แบงค์บัตรมันสิบ่แล้วมีแต่ผู้อยากจุดได้บัตรนี้หนุ่มรถไถเบาได้อยู่แต่มันอยากเห็นไงเห็นชัดแล้วหนุ่มรถไถน้ำเรดาแบงค์ซีอยู่อยู่น้ำเรดาเอเป็นของ สิงห์ลำโสมเบาดีตลอดสิงห์ลำโสม
เอาจิปอยต่อสามครับ ถือสายผ่านนครชัย 999 บวกเพชรลัดดา 300 ไหล 320 ในสาย
เอาจังสี่แล้วสายอึ้งมาให้มันจบให้มันแล้วกันซะสายอึ้งไฟบั้งมือทั้งสองลูก
อ่า อ่าอ่าโอเค โอเค เอานครชัย 999 กับเพชรลดา ขนาด 3 นิ้วในสายไปกัน 300 ไหล 320 บังหมื่นเดี๋ยวตีระบายออกครับ มันมีอยู่สี่บัง เออ ผมเข้าใจอยู่จุดใจผู้สีแบงครับ
อันนี้นุ่มรถไถนุ่มรถไถ
เอ่อรถไถซื้อๆไอ้เนี่ย
เออนุ่มรถไถบ้างไงมันถึงบ้าง
รถไถอันนึงมันบวกเอียงบุทับทิมสยามหรือเอียงบุโอเคเอาหลายคันมันคูปตากับยันมาอันมานุกัน นครชัย 999 ต่อสายผ่านเราเด้อครับเด้อ อยู่ในสายครับบังหมื่นสามร้อยไหลสามร้อยยี่สิบ
มาครับบ้างต่อไป
นครชัย 999 บวกเพชรลัดดา ในสายนะครับ บังหมื่นสามร้อยไหลสามร้อยยี่สิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับนครชัยเก้าเก้าเก้า
เดี๋ยวเรา
นครชัยเก้าเก้าเก้านะครับ
แต่เอาถ้ามาเป็น
สิงห์ลำส้มเดี๋ยวออกเวลาสิงห์ลำส้มเปลงรุ่นนี้เป็นของหนุ่มรถไถออกสิงห์ลำส้มก่อนครับเวลา 335 วินาทีหนุ่มรถไถเวลา 300 วินาทีครับเป็นหนุ่มรถไถของน้องอันฟ้า ระดับไม่พอครับน้องอันฟ้า
สายอึ่งสายอึ่งรีบเอาออกมาให้ครบเลยนะครับ สายอึ่งให้มันจบไป
เอาถือสายรอครับธนพัฒน์บวกเขยบ้านโนน80 90 ในสายเป็นกันสองนิ้ว
ลงแล้วครับของน้องอันฟ้าครับเวลา 230 วินาทีน้องอันฟ้า มาครับบ้างต่อไป
ธนพัฒน์บวกเขยบ้านโนน80 90 ในสาย
ขอให้โชคดีในสายอื่นใครครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ต่อสายรอครับแลมโบ้เบเตเลตบวกน้องอลิส285ไหล90 และก็บังสามนิ้วครับ สนามฟุตบอลเอพีอารีนาบวกดามเตยนะครับ สายอื่นไข่330 ไหล 360 ลุ้นรอเย็นเย็นๆพี่น้องใจเย็นมัดแต่มาเนี่ยมือแมนมาแต่
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ อันเลโตนซุปเปอร์ส่งนะครับ ย่านเสียง.